ถามถึงเรื่องพี่ยู่ยี่ที่ก่อนดูแลก่อนหน้านี้
ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ยู่ยี่ตอนนี้ชีวิตดี เป็นเพื่อนรักพี่ เป็นผู้หญิงที่มีความกล้าหาญที่สุดที่พี่รู้จักคนหนึ่ง
อืม
นะคะ แล้วก็ตอนเนี้ย นางหางานทำ <laughs> ช่วยหางานมาให้นางทำหน่อยค่ะ <laughs> คนเราต้องแบบผู้หญิงเรามันต้องมีรายได้ ผู้หญิงที่มีรายได้เองก็มีความเคารพในตัวเอง แล้วพี่ก็อยากให้เพื่อนพี่มีงานเยอะๆนะคะ ฉะนั้นตอนนี้ใครหาเขาขึ้นกล้องค่ะ เขาพร้อมค่ะ
ที่ผ่านมา
โฆษณาแทน
พี่ต๊อบดูแลเขาขนาดไหนบ้างดูแลมาตั้งแต่ตอนที่ลูกๆเขาตอนที่ตัวเขายัง
หรือย้อนกลับไปที่เราเริ่มเข้าไปช่วย
<laughs> จริงๆแล้วได้ใช้คำนั้นก็ไม่ถูกนะ มันแบบ feel ก็ประมาณแบบว่า เวลาเราเห็นคนมีอายุถือของเยอะๆ แล้วเขาถือไม่ไหวเราช่วยไหม นั่นแหละ ไม่ได้แบบว่า special ใหญ่โตอะไรอย่างที่คนอื่นเอาไปเขียนกัน
อืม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 
ค่ะค่ะ เพราะพี่รู้สึกว่าก็เขาเหมือนเป็นแบบ เป็นความดีของคนทั่วไปอะค่ะ ที่เราทุกคนก็ทำกันเนาะเวลาที่ไม่มีใครเห็นใช่ไหมค่ะ เหมือนอย่างนั้นแหละ พี่ก็เป็นอย่างนั้นแหละค่ะ
แต่เขายกให้พี่ต๊อบเป็นผู้มีพระคุณเป็น อะไร
พี่ว่าตัวเขาเองเขาก็มีพระคุณกับพี่ เพราะว่าทุกครั้งที่พี่ไปเยี่ยมเขา พี่ก็ได้บทเรียนกลับมาทุกที อ่อนน้อมถ่อมตนเป็นยังไง ความคิดที่อยากฆ่าคนแต่ไม่ฆ่าเขาเป็นยังไง <laughs> อยากจะแบบมีปัญหากับคนเขาแต่กลัวเขาไปมีปัญหากับเพื่อนเราหลังจากที่เราเดินออกจาก เรือนจำไปก็เป็นยังไงเราต้องหันไปขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ทั้งที่ใจไม่ได้นอบน้อมจนตอนหลังใจนอบน้อมไปด้วย ค่ะมันเขาคือเปลี่ยนพี่ไปเยอะมากค่ะ ช่วงที่พี่ไปหาเขาอะ
อืม
ทำให้พี่ได้เห็นชีวิตของคนธรรมดาของแม่ที่แบบหิ้วฉลอมมาเยี่ยมลูกอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขียนหนังสือก็ไม่เป็นเยี่ยมใครก็ไม่เป็น เราก็ไปนั่งกรอกให้ป้าเขาอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เป็นอะไรที่มันเป็นความชื่นใจมันไม่รู้สิ พี่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขามีพระคุณกับพี่
เหมือนเป็นการไปแลกเปลี่ยน ความคิดกัน
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
พูดคุย อืม
ค่ะตัวพี่ก็อยากไปหาเขาเขาก็รอพี่ไปหา
อืม
ที่ณวันนี้ออกมาแล้วก็ยังได้มีการช่วยเหลืออะไร
ใช่ค่ะเขาก็มาทานข้าวอะค่ะมาทานข้าวบ้านพี่ แล้วก็มาทำอะไรขำๆกันไปตามภาษาแหละ ตอนที่ไหนส้มตำปลาร้าอร่อยก็ชวนกันไปกินอย่างเงี้ยค่ะชวนกันไปดำน้ำเพื่อนกันแหละ
อืม
เพื่อนกันเพื่อนเราทุกข์เราก็อยู่กับเพื่อน
อืม
เพื่อนเราสุขเราก็อยู่กับเพื่อนเนาะ
อืม
นั่นแหละ
ณวันนี้ตัวพี่เองก็พร้อมที่จะทำงานแบบ100%แล้วชินกับการออกมาใช้ชีวิตแบบนี้แล้ว
เพราะตอนนั้นเขาก็เป็นคนค่อนข้างกลัว
พร้อม
เออ
การเจอคน
กลัวกลัวการเข้าสังคมอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้พร้อมแล้วค่ะ ออกกำลังกายทุกวันแล้วก็สวยงามอุ้ยรูปร่างดี นะคะ
ยังเป็นยู่ยี่เหมือน20 ปีที่แล้ว
เป็นสาวเช็คได้เหมือนเดิม กลับมาเดิม
<laughs>
อุ้ย
ไอ้แต่นางเป็นคนขึ้นกล้องมากนะ
เออ
แต่งหน้าขึ้นมานี่แบบดูเป็นคนละคน
อืม
ที่พี่ไปออกรายการกับเขาตอนแรกเดินเข้าไปด้วยกันแต่งหน้าเสร็จเดินมาใครวะเอ้าไอ้ยี่นี่หว่า <laughs> ทำไมหน้าไม่เหมือนเลยใช่เป็นคนขึ้นกล้องมาก
คืออยากให้สังคมได้ให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่ง
คือพี่ว่าสังคมเราเนี่ยบางทีก็ ลืมให้โอกาสคน ค่ะลืมไปว่า คำว่าผิดมันใหญ่มากเหมือนกับเสมอกับว่าเราไม่เคยผิดอย่างนั้นแหละ <laughs> ทุกคนผิดทั้งนั้นนะคะมีวันไหนเรานอนหลับไปบ้างเราไม่ได้ทำผิดมีไหม แทบจะไม่มีเลยมันจะต้องมีผิดอะไรสักอย่างอะที่ไม่ควรทำอะค่ะแล้วก็เราก็ชอบบอกอันนี้ผิดน้อยอันนี้ผิดเยอะ พี่ว่ามันก็นะ มันก็ผิดก็คือผิดอะก็พอละ ถ้ามีคนให้อภัยกันมากขึ้นคนเราก็อาจจะทำผิดน้อยลงก็ได้นะ ไม่แน่
สุขภาพตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
โหยพี่ดีค่ะพี่แข็งแรงเหมือนอายุ 30
ไม่ดูแข็งแรงดูเสียงกลับมา
ใช่ดูแบบ
เสียงกลับมาแบบ
รู้ด้วย
กระปรี้กระเปร่ามาก
<laughs> ใช่ค่ะใช่ก็เลิกสูบบุหรี่นี่ก็ครบ5 ปีกว่าใช่ไหมคะส่วนเลิกยาเสพติดนี่ก็อีก
เอางี้เลยเหรอ
ว่า
ตรงๆรออะไร
เออ เออ
13 ปีไม่ในป้ระมาณอีกเดือนหนึ่งเนี่ยค่ะ
โอ อืม
เลิกเหล้าเลิกดื่มเหล้าดื่มไวน์เลิกสิ่งมึนเมาทุกชนิดที่ทำแล้วทำให้พี่กลับไปเป็นคนที่พี่ไม่ชอบอีก
เพราะอะไรเราถึง
จุดที่ทำให้ตัดสินใจว่าหักดิบเลิกเลย
พี่ไม่ชอบตัวพี่เองจริงนะน้องตอนนั้นอะ ไอ้ที่พี่ออกไปตามวงสังคมไปทำอะไรอย่างนั้นอะถ้าไม่เมาแล้วทำไม่ได้หรอก <laughs> มันทุเรศอะ
อะไรที่มันทำให้
ทำไปได้ยังไง
มันมีจุดพีคไหมพี่จุดพีคที่แบบว่ารู้สึกว่าเฮ้ย
รู้สึกว่าเราไม่ชอบของตัวเอง
ไม่เอาแล้ว
มัน ไม่คือตลอดเวลาพี่ไม่ชอบตัวเองตลอดเวลาเลยนะคะ
แต่ก็ทำ
ค่ะแต่เนื่องจากว่าถ้าไม่เมาทำไม่ได้ไง
เออ
แล้วพอหยุดเมาปุ๊บก็กลับไปทำอย่างเดิมไม่ได้ก็แสดงว่าเรา ในตอนความเมามันเปลี่ยนทำให้เรากลายเป็นคนที่ตัวเราเองก็ไม่ชอบ แล้วหลังจากนั้นพอหยุดเมาปุ๊บก็มาเริ่มเดินทางเป็นนักเดินทางภายใน เมื่อก่อนนี้ใช้เวลาเดินทางภายนอกฉันต้องได้รถคันนั้นฉันต้องเป็นแฟนคนนั้นฉันต้องแต่งตัวแบบนั้นฉันต้องลงหนังสือพิมพ์หน้านั้นฉันถึงมีความสุขแต่ความสุขไม่เคยมีเลย แล้วก็ไม่เคยน่ารักกับคนเลย ค่ะเดี๋ยวนี้พี่เจอใครพี่ก็ยิ้ม <laughs> ใครทำอะไรพี่ก็ขอบคุณครับ แล้วพี่ก็รู้สึกพี่สบายตัวกว่าตั้งเยอะอ่ะ
มันรู้สึกดีเบากว่าเมื่อก่อนใช่ไหม
มากเลยค่ะความสุขมันมีง่ายค่ะเดี๋ยวนี้ เมื่อก่อนโห ยากเหลือเกิน ต้องได้นู่นได้นี่กว่าจะถึงสุขมาแป๊บเดียวเดี๋ยวต้องไปหาอีกแล้วแล้วแต่ละอย่างก็เบียดเบียนคนอื่นทั้งนั้น
อ่ะแล้วเวลาไปเจอเพื่อนไปเจอสังคมเงี้ยเพื่อนชวนอ่ะสักแก้วไหมอะไรอย่างเงี้ยมีไหมมันมี
เป็นสรุป อยากไหมอยากไหม
เดี๋ยวนี้เพื่อนๆพี่ไม่ค่อยชวนแล้วค่ะเขารู้ว่าพี่ไม่ได้ไปใช่เพื่อนๆพี่ก็จะรู้แล้วล่ะก็จะเดินมาถามน้ำเปล่าพี่
moment
ส่วนหนึ่งเป็นเพราะปีใหม่ขอเราด้วยไหมขอด้วยไหมพี่ปีใหม่เขาขอแบบว่าเฮ้ยเลิกเถอะอะไรอย่างงี้ด้วยไหม
อะไรนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยพี่เลิกเพราะว่าถ้าพี่ไม่เลิกปีใหม่ตายนะตอนนั้นน่ะ
ทำไมอะพี่
ค่ะใช่กับพวกน้องก็มาใช้กับพี่ น้องบอกว่าน้องก็มาเมาไม่มาเมามาเมามาเมากับพี่ไปด้วยตอนนั้นไง
หมายถึงว่ามาใช้ชีวิตเหมือนกันมาใช้ชีวิตเหมือนกัน อ๋อมาใช้ชีวิตเหมือนกัน
เพราะว่า เพราะเขาห้ามพี่ไม่ได้เขาพยายามเหมือนเขามี
เออ
mission ว่าเขาจะต้องมาชาตินี้เพื่อที่มาเจออีป๋าต๊อบเนี่ยที่ในตอนนั้นที่แบบว่าแปลกประหลาดมากนึกออกไหมคะมี mission มีเทวดาส่งมาให้เกิดมาเพื่อให้มาเจอพี่อ่ะเพื่อให้มาช่วยพี่หยุด
เออ เออเออ อ้าว
เพราะว่าเขามาเพื่อพอเป็นเพราะเขา เป็นเพราะพี่รักเขา
อ่า
แล้วเราเป็นเพราะว่าความสดใสที่พี่เห็นเขาอ่ะ มันหายไปหมดหลังจากที่เขาเมา
อืม
แล้วพี่ก็เฝ้าตามหาเอ๊ะผู้หญิงที่สดใสคนที่พี่รักเขาหายไปไหนคนที่เสียงหัวเราะเขา
อืม
เหมือนเสียงระฆังเสียงกระดิ่งอ่ะ
อ่า
ฮ่าฮ่าแล้วเวลาเขายิ้มเขาดูเบิกบานหายไปเลยค่ะ ไม่เหลือเลย
อ๋อ
ฮ่าฮ่า
เราก็เลยตัดสินใจที่จะ
ก็เลยไม่เอาดีกว่า
ฮ่า หรือไม่อย่างนั้นพี่ก็เหมือนกับเขาเป็นเทียนแล้วพี่ดับเขาเงี้ย
อ
อืมื
ม
แล้วอย่างตอนนี้
มันไม่ไหวอ่ะ
ก็คือเขากลับมาสดใสร่าเริง
ใช่ค่ะใช่
มันนานมาก
ไม่ได้วันนี้เป้าหมายในชีวิตของเราทั้งคู่คืออะไร
ตอนนี้เราทั้งสองคนเป็น เราไปเรียนเขาเรียกว่า sound healing นะคะ รับจ้างตีหม้อทัวร์ไม่ใช่ค่ะตีขันทิเบตนะคะเราตีขันทิเบตอีกประมาณ2 เดือนกว่าๆพี่ก็กำลังจะเปิดร้านขาย เป็นอุปกรณ์
ตีหม้อ
healing
อ๋อใช้ตีหม้อ
อุป
Healing healing
ฮิว ฮิว
กรณ์ตีหม้อพี่ก็ยังไม่ขอไม่เลิกนะคะมีร้านชื่อคานมเปิดร้านชื่อตีหม้อโอ้
เฮ้ยจริงป่ะพี่ ส่งมาให้ลองบ้างพี่
ไอ้ตีใครตีมัน
คุยเรื่องอะไร
เอากลับมาเรื่องธุรกิจ
ไม่เดี๋ยวก่อน มีสาระแป๊บหนึ่ง อีกประมาณ2 เดือนกว่าๆพี่จะเปิดร้านนะคะร้านพี่จะมีอุปกรณ์ขายที่เกี่ยวกับการรักษาคนด้วยเสีย
อืม
งปัจจุบันเนี่ยมันจะ เสียงที่พี่พูดมันเป็นเสียงบริสุทธิ์เสียงโอม
อ่า
คือเสียงที่ไม่มีการตัดสินเสียงที่ไม่มีการ ต่อว่าต่อขาน เป็นเสียงที่บริสุทธิ์และเป็นเสียง frequency ที่ช่วยเรื่อง ซึมเศร้าเอ่ยช่วยให้สมองหลั่งฮอร์โมนความสุขออกมาคนเราชอบฟังเสียงเพลงเนาะ
ค่ะ
เวลาเราทุกข์เรามักจะหาเสียงเพลงแต่มักจะไปพลาดตรงที่ว่าอกหักฟังเพลงอกหักนี่ไง
อืม
มันก็เลยยิ่งรักคุดหนักกว่าเดิมแต่อันนี้คือเสียงที่ไม่มีคำพูดอ่ะ ค่ะแล้วเขากำลังมาแรงมากนะคะช่วงเนี้ยเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ช่วยมนุษย์ได้เยอะแล้วถึงวันที่เปิดร้านอ่ะพี่จะขอเชิญทุกท่านมาอีกทีนึงนะ
ได้
ให้มามีประสบการณ์ซิ
ขอไปรักษาหน่อย
ว่าคืออะไรไม่เดี๋ยวพี่จะแจกคูปองให้มากันฟรีๆเลยแหละ
พี่พูดเองนะ
ใช่ใช่แล้วก็มาวันนั้นเดี๋ยวจะมาขอรบกวนอีกทีนึงมางานพี่จะได้มาดูว่าคืออะไร
อ่า
นะพี่ขอรบกวนทุกคนอีกครั้งนะคะ
ปะ ปาครับนิดนึง เรื่องอย่างกับปีใหม่เนี่ยนานทั้งหมดมันนานมากเลยนะทั้งหมดกี่ปีแล้วนะ
ตอนนี้กี่ปีแล้ว
พี่ 14 ปีกว่า15 ปีแหละ
อ๋อ
โอ้ยแสดงวันนั้นก็ถ้าเปิดธุรกิจใหม่ก็ฉลอง anniversary ไปเลย ครบคู่
พี่ฉลองทุกวันอยู่แล้ว
อ่ะเดี๋ยวเปิดธุรกิจใหม่คือธุรกิจอะไร
คือตอนนี้มันแบบเรายังมีความเติมเต็มความหวานอะไรยังมีโอเคอยู่ไหมพี่
ความหวานก็มีกันทุกวันนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเวลา เดินผ่านกันจับตัวกันมือแตะไหล่กันนิดนึงมองตากันเมื่อคืนหลับสบายไหมจ๊ะ
อืม
คือมันเนาะ อย่ามาทำตาหวานเลยพี่
โถเธอหวานเจี๊ยบ มันมีทะเลาะอะไรกันบ้างไหม
มีค่ะ
เรื่อง
มีทะเลาะกันน่ะมีอยู่แล้วค่ะมีเบื่อกันมั่งก็มีคนเรามันอยู่ด้วยกันแหละเรื่องอะไรเหรอเรื่องส่วนมากมักจะเป็นพี่งี่เง่า <laughs> จะเหลือเหรอน้องเพราะว่าความแบบเอาแต่ใจตัวเองมันก็ยังมีอยู่จะบอกว่าเราบรรลุแก้ไขได้100%มันก็ไม่ใช่นะคะแต่ว่าถึงจะทะเลาะกันยังไงไม่เคยแบบว่า บอกว่าเลิกกันไหม เลิกกันป่ะอะไรเงี้ยประโยคเนี้ยห้าม พูดจาหยาบคายต่อกัน ด่ากันให้อีกคนนึงเจ็บ อะไรอย่างเงี้ย ไม่ยอมเลิกไม่ยอมจบสักที จำได้ไหมเมื่อ2 อาทิตย์ก่อนพูดอะไรกับพี่ครั้งก่อนก็พูดแบบนี้เราเลิกเรื่องเก่าไม่มีเลยค่ะเราไม่ทำกัน
ถือเป็นกฎของกันและกันบ้างหรือว่า
ใช่ เราไม่ทำกันเลยเราพูดเรื่องแค่ปัจจุบันเนี่ย ถ้าโมโหก็อย่าเพิ่งพูดด้วย สักแป๊บหายโมโหแล้วค่อยมาคุยกัน
โอเคค่ะขอบคุณป๋าต๊อบค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณมาก